เออสวัสดียามเช้าครับผมพี่น้อง เดินสูดบรรยากาศครับบรรยากาศอากาศดียามเช้าตามทุ่งวันนี้ลมครับมีลมเย็นสบายๆอยู่บ้านอยู่สวนครับวันนี้ เอาแหทีพี่น้องเอาแหทีเดิน เดินเลาะหาดูหมายนู่นไปป่านู่น นะครับก็นานแล้วที่ไม่ได้หาปลาลงแหแนวนี้ก็จะไปหา โยนปุ่มโยนก้อนดินนั่นแหละครับก็ วัดดวงกันเอาพี่น้องวัดดวงก็ เผื่อจะได้ปลาคงปลาขาวอะไรไปกินบ้างนะครับก็ ไปกันเลยครับผม ว่าแต่ละจุดแต่ละหมายจะเป็นแบบไหนครับผม เอาเดินมาจุดแรกโอ้น้ำลงไปเยอะอยู่ครับ น้ำลงไปเยอะโอ้เป็นจุดที่เขา ตัดตรงนี้ให้ควายลงกินน้ำครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ผมเคยถ่ายปลาร้อง โอ้พี่น้อง ต้องโยนก้อนดินแล้วมั้ง ปลามจะขึ้นกินขึ้นมากินขี้ควายหรือเปล่า นี่ครับบรรยากาศเหมาะมากเลยทำเล เดี๋ยวนั่งซุ่มดูปลาก่อนครับเผื่อมันกินพวก โอ้บอลดีจน บอลดีจนพี่น้องบุบบับบุบบับเลย ตรงนี้ขาดหรือยัง อ้าว ยังไม่ขาดครับเขายังดักไซอยู่ อ้าวเดี๋ยวรอลุ้นผมจะตั้งกล้องไว้ ผมจะวานแถวๆนี้แหละ ประเดิมครับรอบแรกครับแห่งปี ตั้งแต่ปีใหม่มายังไม่ได้ลงเลยครับแห่นี่ ปลาบอลแล้วครับบุ๊บบุ๊บ เอาเดี๋ยววัดดวงเอาพี่น้องจะเจอปลาหรือเจอไม้ไม่รู้แหละ โยนก้อนดินไปแล้วครับ มีปลาพี่น้องมีปลา มีปลาเห็นมันตื่นอยู่ นี่นะครับได้ลุ้นกันครับได้ลุ้นกัน เตรียมแหก่อนครับ มันจะมีสายสะไดด้วยพี่น้อง เสียงลมฟู่ฟ้าบรรยากาศบ้านๆเราครับเย็นสบายเดินเช้าๆโอ้ มีปลาใส่มีปลาใหญ่มาครับ ผมจะลงไปแล้วพี่น้อง นี่เป็นทางที่ควายลงกินน้ำนี่ ลุกครับลุกครับ ยอดครับสุดยอดสองตัวครับปลาเนื้ออ่อนด้วย โอ้โห โคตรฟลุก โดน โดนปลาแขยงตำมือด้วยครับ โอ้โหพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูครับ โดนปลาแขยงตำมือ โอ้โหสาวมาแทบช็อก ปลาขาวตัวนึงครับเกือบหลุด ติดไม้นี่ ปลาเนื้ออ่อนด้วยครับ ปลาเนื้ออ่อนนี่ปลาเนื้ออ่อน ปลาขาว สี่ห้าตัวหกตัวอู้ปลาขาวหลายตัวอยู่ครับ ติดมานี่พี่น้อง สาวขึ้นมาปุ๊บนี่รูดโดน นี่ครับ รูดโดนตัวนี้นี่ ได้แผลได้เจ็บ หมายดีมากพี่น้องครั้งแรกเลยอู้ ผมว่าแล้วเห็นไฟจวดจวดเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูทำเลนะครับ เดี๋ยวแหสองผมจะไปหว่านฝั่งนู้น นะครับ ก็ถ่ายคนเดียวจะตะกุกตะกักในพี่น้องมันยากครับ แต่หว่านเมื่อจุดนี้ครับ เพราะมันอยู่คนละโซนคนละฝั่งกันเดี๋ยวจะไปโยน โยนก้อนดิน อ่ะเดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับผม พี่น้องคืออยู่ครับคือคือคือ หาคนถ่ายมาแล้วครับผมเมื่อกี้คนเดียวทุลักทุเลหน่อยสงสัยมันมานเพราะผมอยู่คนเดียวหรือมั้ง <laughs> มาสองคนปลาตีน แหแรกครับผม ผมนึกว่านึกว่ามันหลุดแล้วติดไม้ด้วยเห็นมันตำแหอยู่ครับปุ๊บ ไซส์ประมาณนี้ครับผม แหเดียวรอดตัวแล้วครับแต่อยากลองแหที่สองครับ ปลาเนื้ออ่อนสามตัว ของชอบแม่เลยครับของแซ่บแล้วก็ ปลาขาว ปลาขยงบ้างพอได้ต้มแล้วนะนี่ เรียบร้อยดีครับผมพี่น้องเดี๋ยว ปลดแหดีๆก่อนเดี๋ยวผมจะไปเนี่ยนะที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ ใหญ่ฝากนู่นอีกรอบนึงครับผม เราช่วย ไอ้ยา <laughs> ข่าวจ้ว น้อง แต่ลงไม้ด้วยครับ ไม้เต็มเลยครับ ปลาครับปลาครับปลาปลาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง แจ่มเลยครับแจ่มเลย สองเหบอครับกลับบ้าน วันนี้หมานหมานครับลุกลุกน้อง เรียบร้อยดีครับ อย่าหายพี่น้อง ดีครับเออ แล้วไปติดไม้นะ เออตอนที่ผมเอาแนบหูผมได้ยินเสียงกึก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  อยู่เอาสายจะไดแนบหูอ่ะได้ยินเสียง กิ๊กกิ๊กผมว่าปลา แกมาเดี๋ยวปลดครับปลดพี่น้อง มัดก่อน เดี๋ยวผมปลดเสร็จค่อยมาดูกันครับ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดีพี่น้องเอาเบิ้งผลงานครับสองรอบพอวันนี้ สองรอบพอครับไม่ไปไหนกลับมงกลับบ้านแล้วรอดตัวแล้วครับเบ้ยของแซ่บพี่น้อง ตัวใหญ่จนเดี๋ยวผมรู้แล้ว ถ้าว่างครับเดี๋ยวจะเอาเอามองถี่มาดักปลาปากแหลมปลาปากแหลมน่าจะเยอะดูทรงไปแล้ว นะครับผมโอ้โหวันนี้เกินคาดจริงๆพี่น้อง อ่านี่เอาตัวใหญ่ออกครับให้ดูตัวเล็ก หนึ่งต้มใหญ่ๆครับ แหที่สองเมื่อกี้ก็ได้เยอะอยู่ครับตัวเล็ก แต่ว่าก็คือยังติดไม้อยู่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่เรามาหว่านกันเลยนะครับประจำปีหกสี่ที่ได้ เดินโยนก้อนดินหว่านปลาอย่างนี้ก็ถือว่า เป็นปีของผมครับผม หัวเราะไว้ก่อนครับ หัวเราะไว้ก่อนพี่น้องเผื่อเผื่อเผื่อจำจำไม่ได้หัวเราะอีกครับผมอาจจะได้หัวเราะแค่ต้นปีนะครับผมก็ได้หยุดอยู่บ้านด้วยครับวันนี้นะหยุดอยู่บ้านก็เลยพักผ่อนก็ หากินปลาบ้านๆเราพี่น้องเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะผมก็เป็นอย่างนี้ของผมตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ ส่วนที่เราออกไปถ่ายข้างนอกก็เป็นอีกมิติหนึ่งอีกมุมหนึ่งในการทำงานเนาะซึ่งไปไปเจอพี่น้องไปเจอ เอฟ ซี ไปเจออะไรอีกมากมายหลากหลายนะครับแต่ว่าที่แน่ๆวันนี้ผมเจอแน่ครับต้มปลาขาว ใส่มดแดงครับผม <laughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวนะครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเดินทางประมาณสามกิโลเมตรกลับบ้านนะครับผม <laughs> โอเคครับผมไปแล้วครับผมพี่น้อง หัวเราะออกครับวันนี้หัวเราะออกครับมันมานะครับมามาพี่น้อง น้องแม่นั่งรอแล้วครับโอ้ยผมบอกว่าจะไปหาหวานปลาให้กิน <laughs> แม่ได้จรว <laughs> บอกแม่ขาดไม่ได้อะไรตำน้ำพริกหรอก
บาทโอ้ยบาทโอ้ย เอ้ยเยอะแยะเลย นี่
ได้ด้วยไตรโอยดู
อันนี้ปลาตะโอน
เดี๋ยวปลาตะโอนพี่น้อง
อันนี้ปลาสนาย
ปลาสนาย
โอ้เยอะแยะเลย ใครอยากกินมากินเลยมากินเลย
เออแม่บอกใครอยากกินมากินเลยจะต้มโรโบ
เออ
เออ
มากินเลย
สวะเลยสวะเลย
เออจะบะจะนับเลย
เออสวะจะนับเลย <laughs> นี่ต้องผูกแขนทั้งสิแรกร้อยดึงโอ้ เอาพี่น้องก็หากับข้าวให้แม่ครับพูดเล่นๆครับเดินไปสวะจริงๆหมานจริงๆครับบอกแม่ว่าเดี๋ยวไปหาหวานแหเพื่อได้ปลามาให้ต้มกินกันเลยเออสงสัยแม่แอบอวยพรอะไรหรือเปล่าเออเอาโอเคพี่น้องแค่นี้แหละครับวันนี้ก็ คุณแม่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสงสัย
นิดๆหน่อยๆแล้ว
วันนี้ วันนี้วันนี้ได้ต้มปลาไปน่าจะหายดีเลยแหละครับผม